ตัวรูปมีไหนวะ
เอาต้นไม้ก่อนต้นไม้ก่อน
ต้นไม้มันน่ารอดนะ
ลุ่มมีลุ่มไหม ลุ่มสุดเลย
Marked a location.
เออดาวละปูบาดีป่ะ
ตัวต้นไม้อย่างที่ให้
วิทวิทเข้าชาร์จเลยกำลังจุบเปิดมัน
ตรงไหน
อืม เอ้ยผู้ไอ้ผู้เข้าต้นไม้เลย ลุ่มมันเหน่อยวิทที่ฮามาปอยอ่ะ เออ
Marked a location. Watch out!
วัด
ไอ้ห้า
Watch out!
เช้า
ผู้โดน สองวิทมีนะฮะ
พี่มันไม่ได้ต้นไม้เลยพี่ริมเลยพี่
ได้กะ อยากเล่นระเบิดอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ย เออออกซ้ายแล้วออกซ้ายต้นไม้หมูซ้ายต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้ายมือคิง มาตวง โอเคโอเคขาดตัวเดียว น่าจะไหลตัวก้นกันมา
กลางวง
Yes sir ทีมมหากาฬขอบวงเหรอจ๊ะ น้องๆชอบเล่นขอบวงเหรอจ๊ะ
โอ้ยของดีนักง่าว
วีบวาบวีบวาบ จุกลู หาทำเลยิงเขาเลยถ้ามีตี้สูงอยู่อ่ะ
เรียบร้อย
มีเหรอ
เหรอเหรอ
มี
มาแล้วออกมาแล้ว เพื่อนมันอยู่ในโบสถ์วิทย์ตัวสุดท้าย ไอ้ห่านะอดูอิงอดูอัมนะ
เข้าพี่
กำลังกำลังอ้อมมากำลังอ้อมมา
เข้าชาก่อนไอ้ออกซ้าย
แป๊บพี่กินยาแป๊บนึง
ดักซ้ายดักไว้มันต้อง
อู้
อืม โปรมองแน่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ออกมาพี่พี่ยิงได้เลยนะพี่
อืม
หัวพี่โดนหัวมันซ้ำนะแจ้งนะ
วิทย์จะชาติละ
มันก็พออยู่เนี่ย
อ้อมหลังผูอ้อมหลังอ้อมหลัง กลับแรก ต้องล่นบอกว่าต้องล่นเข้าไปบวก บอกว่าต้องล่นเข้าไปบวกมันฮีรอมันมาแล้วก็ซ้ำพร้อมกัน มาวิทย์มารีกรุ๊ปนะเหรอ
อยู่แล้วอยู่แล้วหาหาหา backup แล้ว มันต้องเข้าวงอ่ะ
เข้าบ้าน
ดีอย่างเงี้ยมันต้องออก พูพู
โอ้โหพี่หลัง หลังพี่
Watch out!
มันจะเหลือคนไปไหนวะ
อืม
ฮะ มันจะเหลือให้ไปไหน
บังกำระเบิด
หาบอกแล้วว่าหา backup ปั้นปึงอ่ะเข้าใจอ่ะปั้นปึงอ่ะเกิดทันอ่ะ
ขึ้นชั้นสองเว้ยเง่าอย่างวะ
แล้วมันกระโดดลงมาเลยนะ โคตรแบบ
อืม
โคตรเท่อะโคตรเท่โคตรเท่อะ
มันเป็นโปรแน่นอนนะฮะ
วีบวับวีบวั
เนตกี้พี่ออกมายิงหัว
บ
เปิดไมค์บอกบอกมัน
ไม่ได้ไม้คนเป็นกับไม้คนตายมาเหมือนกัน เนี่ยไป ปูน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 หันตัวละ สองตัว
ห้ามมันห้ามมันยิงเถอะ จะกินที่สุด
มันดักจริงว่ามันหันจริงว่า
มันมีสองตัวอยู่ด้วยกัน
อืม
มันขึ้นเนินนี้ละวิทย์
Marked a location.
อืมมันโคตรได้เปรียบเขาเลยอะ
มันรออยู่เนินฮะ อยู่ที่หมายหินนั่นเลย
อืม
เพื่อนมันดาวเพื่อนมันดาวฟาดระเบิดเข้าเลย
โอ้ยฮะโดนระเบิด
ปืนกับโอ้ยหาวิทย์
เสือขาวตัวเดียวลูกขาวตัวเดียว Yes!
เฮียขี่ขึ้นไปโดนระเบิดห้าตลอด
ก็จะไปชาติแล้ว
ถ้าว่าระเบิดน้ำก่อน
วิบวับวิบวับวิบวับ เก็บครัวไอ้วอก วิบวับอยู่ฮั่น
อันนี้คือโซฟไข่นะ โซฟกิงไง
เออ